สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ค่ะ วันนี้นะคะ ขอต้อนรับกับการทำนายดวงประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 นะคะ พร้อมเคล็ดเสริมดวง ในวันนี้ค่ะ การทำนายดวงประจำวันในวันนี้จะทำนายตามธาตุนะคะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ เรามาเริ่มที่ดวงของชาวธาตุดิน ราศีพฤษภกันและมังกรกันก่อนค่ะ ว่าดวงวันนี้วันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอ 3 ใบสำหรับชาวธาตุดินในวันนี้ค่ะ การงาน ความรัก และสิ่งที่ บอกเตือนกันนะคะ การงานของชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรวันนี้จะเป็นงานที่หนักนะคะ งานหนักงานเหนื่อยแต่ประสบ ส่งผลดีต่อคุณนะคะทำให้คุณเนี่ยมีความก้าวหน้าทำให้คุณมีความรู้ทำให้คุณมีประสบการณ์นะคะ และยังช่วยทำให้ผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นตามงานที่รับผิดชอบค่ะภาระที่หนักอึ้งในวันนี้นะคะ คงจะต้องเหนื่อยสักนิดนึง ในเรื่องของความรักวันนี้ราบรื่นดีนะคะ ได้ไพ่2ถ้วย ความรักราบรื่นรักกันดีนะคะ พบคู่ครองต้องใจ ความรักพูดคุย การเจรจาเข้ากันได้ดี การดูแลช่วยเหลือกันนะคะ มีความเมตตา แล้วก็ เกื้อกูลกันได้เป็นอย่างดี ความรักราบรื่นค่ะวันนี้นะคะแต่อาการในวันนี้นะคะ ระวังจะมีอาการซึมๆ เหนื่อยๆ เพลียๆ นะคะ ซึ่งอาจจะมาจากการงานที่หนักนะคะ ภาระที่หนักในวันนี้จึงทำให้มีอาการซึมๆ เบื่อๆ เหนื่อยๆ นะคะ หรือคุณจะออกมาออกกำลังกายนะคะ หลังการงานที่หนักหน่วงในตอนเย็นจะมีการผ่อนคลายเล็กๆน้อยๆออกกำลังกายบ้าง ก็จะช่วยทำให้เลือดลมไหลเวียนดีนะคะทำให้กล้ามเนื้อที่ตึงเกร็งเนี่ยมันผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ และในวันนี้นะคะไม่สมควรที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่หรือทำอะไรที่มันเป็นการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมานะคะ ดวงชะตาต้องการพักฟื้นนะคะ วันนี้ไม่สมควรที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะมาดูว่าเบื้องบนต้องการที่จะเตือนหรือบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษในวันนี้ไพ่ออราเคิลค่ะ ไพ่ออราเคิลวันนี้นะคะก็คือ Medicine Guardian นะคะ Be open the healing information ไพ่ออราเคิลนะคะได้ให้แรงบันดาลใจในการคิดในวันนี้ก็คือในเรื่องของการเยียวยาค่ะนะคะว่า ข้อมูลที่จะมาช่วยเยียวยา นะคะชีวิตของคุณหรือความรู้สึกของคุณนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะการทำงานหนักงานเหนื่อยถือว่าเป็นเรื่องดีที่จะทำให้ อาชีพการงานความก้าวหน้าของชีวิตมันดีขึ้นแต่ก็อย่าลืมที่จะดูแลนะคะกายและใจของตัวเองให้มีความสมบูรณ์นะคะ balance ชีวิตการงานและชีวิตส่วนตัว ชีวิตรักนะคะการพักผ่อนสุขภาพร่างกายให้มีความสมดุลนะคะเพื่อที่จะมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะคะมีชีวิตครอบครัวที่ อบอุ่นแล้วก็การใช้ชีวิตแบบ balance นะคะก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปเราจะไปกันที่ ธาตุน้ำนะคะส่วนเรื่องของ สีนำโชคนะคะสีประจำวันสีเสื้อผ้าประจำวันและในเรื่องของ เคล็ดก่อนออกจากบ้านนะคะจะอยู่ในช่วงท้ายค่ะ ดวงของชาวธาตุน้ำในวันนี้ การเงินดีมากค่ะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อุปสรรคปัญหาก็มีค่ะ การเดินทาง ดวงวันที่2พฤศจิกายนนะคะของชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิกการเงินของคุณวันนี้จะดีมากๆค่ะเงินจะเข้าเยอะนะคะหรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือวันนี้ใครตกลงเจรจากันไว้ในเรื่องของการเงินการทองถือได้ว่าประสบความสำเร็จนะคะเงินเข้าเยอะหรือว่าจะมีเรื่องของผลประโยชน์รายได้นะคะค่าคอมมิชชั่น หรือยอดขายเพิ่มมากขึ้นในวันนี้ค่ะแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังระวังเรื่องของสุขภาพนะคะระวังของเลือดตกยางออกอุบัติเหตุหรืออาการต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในวันนี้รวมถึงอุปสรรคปัญหานะคะที่อาจจะเกิดขึ้นในวันนี้ด้วยให้ต้องแก้ไขกันค่ะ มีการเดินทางนะคะสำหรับวันนี้มีการเดินทางเพื่อไปทำธุระติดต่อการงานนะคะเพื่อผลประโยชน์ทางการงานหรือธุรกิจหรือจะมีการพบปะเพื่อนฝูงการเลี้ยงข้าวเพื่อนฝูงในวันนี้ค่ะ ไพ่ Hermit ไพ่ฤาษีนะคะ Retreat and Rechange ก็คือ หาเวลาให้กับจิตใจบ้างนะคะ หาเวลาให้กับความสงบให้กับจิตใจบ้างนะคะ นั่งเงียบๆนะคะ สูดหายใจลึกๆ เพื่อที่จะให้ออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายนะคะ ไปเยียวยา ข้างในรวมถึงจิตใจ รวมถึงสติ แล้วก็ร่างกายค่ะนะคะ เป็นการชาร์จพลังงานให้กับตัวเองระหว่างวันในวันนี้นะคะ ดวงของชาวธาตุลม ราศีเมถุนตุลกุมค่ะ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ระวังอุบัติเหตุนะคะ สิ่งที่จะต้องระวังในวันนี้นะคะ ของราศี เมถุนตุลกุมระวังอุบัติเหตุค่ะนะคะ ขับรถให้ระมัดระวังนะคะ ให้มีสตินะคะ วันนี้ แล้วก็ระวังเรื่องของอารมณ์ความขัดแย้งกับคนรอบข้างด้วยค่ะ โดยเฉพาะกับคนรักนะคะ หรือเพื่อนฝูงต้องระมัดระวังด้วยนะคะ วันนี้จะมีการได้พบเจอเพื่อนฝูง หรือว่าการออกงานสังสรรค์ร่วมกับคนรัก หรือการออกไป พบปะนะคะ กับคนใกล้ชิด หรือคนที่รู้จักนะคะ ไปกับคนรักนะคะ วันนี้ก็ถือได้ว่าความรักสดชื่นดีค่ะ ความรักดี มีการรื่นเริงออกงานสังสรรค์นะคะ หรือไปร่วมงานกัน การเงินในวันนี้จะ เป็นประเภทเข้าเข้าออกออก เข้ามือซ้ายออกมือขวา เก็บเงินไม่อยู่นะคะ การเงินวันนี้ค่อนข้างที่จะผันผวนทีเดียวค่ะ ต้องระวังการเงินติดขัดด้วยนะคะ ในวันนี้ Father Sky นะคะ Trust in the Unknown วันนี้นะคะ ถ้าหากคุณมีลางสังหรณ์อะไรให้เชื่อลางสังหรณ์นะคะ ให้มั่นใจนะคะ ให้มั่นใจในความรู้สึก ให้มั่นใจในลางสังหรณ์ของตัวเองนะคะ วันนี้จะมีลางสังหรณ์ที่ ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งทีเดียวเลย ดังนั้นให้เชื่อในความรู้สึกและเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองนะคะ วันนี้ ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู ดวงวันนี้ของธาตุไฟจะเป็นอย่างไรบ้าง ความรักดี การเงินคล่อง อำนาจ วันนี้ดีมากๆเลยสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์และธนู ความรักนะคะ ความรักหวานชื่นดีค่ะนะคะ ความรักโรแมนติกหวานชื่น การดูแล take care เอาใจใส่กันนะคะ วันนี้ความรักราบรื่นค่ะ การเงินวันนี้นะคะ ถ้าไปติดต่อเจรจาธุรกิจการงานใดๆจะประสบความสำเร็จนะคะ การเงินดีมากนะคะ เรื่องของธุรกิจการเงิน การค้าการขายนะคะ ดีมากๆเลย วันนี้เงินเข้ามือเยอะค่ะนะคะ แต่คงต้องออกแรงสักนิดนึงนะคะ เหนื่อยหน่อย แต่ว่าเงินก็จะเข้ามือเยอะค่ะ Strength นะคะ วันนี้จะมีอำนาจวาสนานะคะ คนรอบๆข้างจะยอม คนในครอบครัวนะคะ คุณสามี คุณแฟนนะคะ ก็จะยอมค่ะ วันนี้ค่อนข้างที่จะ อารมณ์ต่างๆ ค่อนข้างที่จะดูมีอำนาจนะคะ มีการสั่งการ มีการสั่ง มีการแบบว่าชี้นู่นชี้นี่ ทำนู่นทำนี่นะนะคะ นู่นนี่นั่น มีการแบบว่าบอสซี่หน่อยนะคะ วันนี้ค่อนข้างที่จะมีอำนาจทีเดียวเลย ชีวูฟ Unleash the Wild Within วันนี้นะคะ ด้วยความมีอำนาจของคุณนั้นนะคะ อาจจะมีการปลดปล่อยความเถื่อน <laughs> ความเถื่อนข้างในนะคะ ธรรมชาติแท้ๆของคุณออกมาบางทีวันนี้อาจจะอารมณ์เกรี้ยวกราดนะ มีการแบบว่าอารมณ์เสียนะคะ ตวาดลูกน้องหรือคนที่ อยู่ใต้บังคับบัญชา หรือคนที่แบบว่าอยู่ในฐานะที่ด้อยกว่าเรานะคะ อาจจะแบบดุลูกก็ได้ค่ะ ดุลูกด่าสามีนะคะ ดุลูกน้องนะคะ วันนี้ค่อนข้างที่จะปลดปล่อยอารมณ์ข้างในของตัวเองออกมาทีเดียวเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ สีเสื้อผ้าเสริมดวงนะคะ วันนี้วันอังคารค่ะ ถ้าต้องการมีอำนาจวาสนานะคะ สีม่วงค่ะ เสริม โชคลาภเงินทอง สีส้ม ใส่เสื้อผ้าสีส้ม โทนส้มนะคะ เสริมเสื้อผ้า เสริมโชคลาภเงินทอง ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะ ต้องสีแดงเลยนะคะ แต่สีที่เป็นอับโชคไม่ดีกาลกินีคือสีเหลือง สีขาว และสีครีมค่ะ สำหรับการออกบ้านวันนี้ให้ราบรื่นตามตำราไทย โหราศาสตร์ไทย ตำราไทย ความเชื่อของโบราณนะคะ วันอังคารก่อนออกบ้านให้ กินขนมหวานนะคะ ให้กินของหวาน บริโภคของหวานสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นเคล็ด การออกจากบ้านนะคะ เพื่อที่จะทำให้ไปติดต่อธุระนะคะ การงานข้างนอกราบรื่นดีค่ะ ไร้อุปสรรค ไร้ปัญหาต่างๆ ทำให้การใช้ชีวิตข้างนอกบ้านราบรื่นนะคะ ก็หยิบกินของหวานสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะก้าวขาออกจากบ้านไปนะคะ เป็นเคล็ดของคนไทยโบราณค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการติดตาม สำหรับการรับชม ดวงประจำวันและพร้อมเคล็ดเสริมดวงของ Channel Tarot นาย Tarot Payakon by kru.A ในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ